ให้น้อง เบิดทั้งหัวใจของอ้ายดวงนี้
ไปส่งลูกสาวกัน
ดอนกำไปก็ได้อยู่ดอกสองสามโลมันบ่ได้หลายปานใดแต่ปลาขาว
มัน มันบ่ ขาขาวหน่อยโอ้ยประเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับแม่ครับ
เอาเติ้ลแก้วอยู่ไหนเติ้ล
คุณแม่ ได้ยังล่ะแม่
ป่า
เฮ็ดปลาแดกติ
เฮ็ดปลาแดกไว้
ได้หรอ อ๋อผู้ใดล่ะ
ไปทางใด
เขาจวดเป็นยังไงวะเนี่ย
ดัง
นี่แหละของแท้
บัตโตโต
จบปหก
ครับ แล้วก็ตอนนี้จะไปไปใส่ต่อครับนี่
นี่ว่า
ไปหาคุณยาใส่ทางไหน
บ้านยาย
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 บ้านเรา
ยายเติ้ลยายเติ้ล
ยายเรา
อันนี้อยุอันนี้บ้านอย่างวะเนี่ย
บ้านเรา
บ้านเรา
เราอะไรสามัคคีเหรอหรือเราพัฒนา
ใส่
เรา เราจำไม่ได้เราพัฒนาหรือเราสามัคคี
คลิปนี้คือคลิปเราหาพี่น้องเข้าไปเนาะ เออตามหาพี่น้อง
นี่เราพอ นี่เขามีโดมด้วยนะตอนเป็นเด็กเติ้ลที่เติ้ลเรียนไม่มีโดม
โดมประกรณ์ลำ
ใช่ จบโปงลางเลยไหม
มีโปงลางด้วยเหรอ
มูกูสี่เลย
เออไม่ฉีกสิครับ โอ้ศิลปินใหญ่ในนนท์นะมีกีตาร์ผม
ว่าของแท้เลย
โอ้รถทรงเชง
เดินทางต่อครับพี่น้อง เบิ้งครับ นี่กับเขากับน้ำหลายอยู่ เอ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แฟนคลับตอนรับ
นี่ไง รู้จักกันด้วย มีนางงัว
นางงัว
นางควาย
ควาย
พรุ่งนี้ครับ
ได้ยังครับ
จังหวะนี่ยังต้มมัน
ต้มตัว ต้มเนื้อต้ม
ได้อยู่
ไก่กับมีเนาะแม่เนาะ
คือเอาไปเก็บเราย้ายเนาะ
กินข้าวกินกับเขาบ่ได้บ่แก้มตะเหล่าดี
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อ
ต้ม อันนี้กินกับ
แม่ได้ยังกินแรงแม่
ห้าขวดครับ
แม่ยังกินแรงครับแม่
แข็งน้ำส้มครับสองขวด
อืม
ห้าขวด
นี่ กับข้าวครับ
คนใจให้
เออใช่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 
นี่มา
ขอขอเต็มพรขอเต็มพรขอพรนะ
ขอพรนะขอพรนะ
พรนะ
ยายบอกว่าบ่ได้ใส่พรแต่ว่าใส่ต้น สปริงซอง
ใส่พรเลย
ยายบอกใส่แต่สปริงซอง
ยี่โอสามขวดครับ
ครับ จันนงครับ อ่าคุณแม่ได้ยังกินแรง อ่าถูกเด้อคุณแม่เด้อ นี่อย่างเนียน
ได้ปะเนี่ยเอาไปกับแก้ม
คุณนี่ผัดผัดร่อน
เส้นร่อนเส้นร่อน
เส้นร่อนเอ้ยนี่เจ้ามักนี่เห็นบ่เจ้ากินบ่เนี่ยเจ้ามัก
ต้มต้มต้มจังหวะครับนี่
ต้มสามสิบ
นี่ยอดถ้วย
ก็มีแตะม่วงสามสิบม่วงต้ม
มา เยี่ยมแม่ครับ มื้ออื่นกลับเลยแม่
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี่วันเกิดเพื่อนอยู่นะครับก็เลยมาเติมมาเฮ็ดบุญครับ
ใช่ ไม่ปวดครับ นี่ร้านคุณแม่อยู่ อ่าอันนี้อยู่อยู่อยู่ไสอยู่บ้านหยังก่อน
บ้านเรา
บ้านเราโซ่พิสัยนะครับนี่คุณแม่ขาย
มุกยังครับนี่
หมกหยังน้อเนาะ
อันนี้ล่ะ
หมกเขียดน้อย นี่หมกซิวนี่หมกเขียดน้อยครับ
เอาจัดจัดจัด
เอานี่เขียดน้อยครับเอาเขียดน้อยมาหมกนึง
เอา
อืม
ครับ
นั่น
นี่นี่แม่นี่นี่นี่อันนี้น้ำนี่
เห็นบ่ ครับคุณเสียน้ำนั่นเห็นบ่ คักแล้ว อืม ปาดปาดปาจะกินคักแท้
อ๋ออร่อย แค่นั้นแหละครับ
อืม
อ่า
กับข้าวกับน้ำมีฮอดนางงัวนางควายบ่นางควายจีน
ครับ
นางแห้งก็มีนี่จี้เอา มามักได้ยี่สิบบาทอุ้ย นางควาย
อยากเบิ่งหนังไว้นะ
ปัดโต ได้แนวกินหลาย
แข็ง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 
คลิปนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องครับ
เอา
ญาติพี่น้องแฟนเพลง ทั้งอาจารย์นงครับ
เอาเอาครับเก้าบาท
แกงซาบะ
แข็งเก้าบาท
มีอะไรกับข้าวหลายอย่างครับร้านนี้ ว่าจะเป็นขนมนมเนยเด็กน้อยมักขนมปงขนมปัง กับผมกับแก้มเพิ่นว่าอืมคนหลายอยู่บ้านเรา เพื่อโซ่พิสัยครับ นะครับ นะ ขอบคุณครับเดี๋ยวเดินทางต่อแล้วกันขอบคุณคุณแม่ครับ ไปเจอกันไปเรื่อยๆครับ ฮัลโหล วางใจแล้ว
ฮัลโหล
เออน่ะเห็นบ่
อยู่ไสนี่
นั่น
อ๋อไปอีหยังบ่อยู่ไสขากลับบ่ อ๋ออยู่บ้านเรา ไม่ยำไม่ยำไม่เฒ่าเก่า
ไม่เท่าเก่า
อ๋อนึกว่าเธออยู่บ้านนั่นหรอก โอเค ครับอยู่บ้านเราอะไม่ยำ เหรอเอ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 อ
แม่เฒ่าเก่าไปถึงยัง
ครับครับ
อืม
แม่เฒ่าเก่าหมายถึงยัง
กลับมื้อเช้า
ฮะ
แม่เฒ่าเก่าหมายถึงยัง
เออมื้อเช้ามื้อเช้า
อ๋อแปลว่า แปลว่าอะไร
ครับเดี๋ยวมาวันแล้วค่อยว่ากันครับ
แม่ของ สีภรรยาคนเก่า
เออโอเคครับครับครับ
บ่ บ่แม่แม่เติด
ครับ
ฮะ
บ่แม่นยาของตึงเอาบ่แม่
ครับผมโอเคสวัสดีครับ
ไอ้ยายยายของเติ้ลนี่แหละ
ยาของตึง
แม่ของแม่
ครับสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
เอามาจากไหนล่ะ
มาแล้วมาแล้วไปพี่น้องไป
อะไรมาอีกอ่ะ
ลงต่อครับ
โอ้นั่นไงแฟน
นะครับถึงแล้วถึงบ้านแล้ว
ข้างในข้างนอก
ปลากระไหล อืม ปลากระไหล
ไปเซเว่น
อยู่เฮียนบ่เนาะไว้เนาะ ไม่ยังน่ะ ง่ายก่อนบ่ อืม
อ้าวเพิ่นไปรถอย่าง อ๋อ เนี่ยผมไม่ยาก
บรรยากาศครับ
อยู่ข้างล่างเนาะ โอ้มันจะได้
เดี๋ยวเด้อ
นั่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอานั่งรถข่อยนอนแล้ว
ได้ที่แล้ว
เออมากหลายปี
เฮ้ยเกี่ยวกับเรา เนี่ย ได้แก้ไว้ซื้อตัวมันหลาย
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อไปหา หากระติกใส่น้ำแข็งให้พ่อกัน
เด็กน้อยบุ่มบุ่มเยอะ
นะครับ มันข้างในประหยัดนะพ่อเด้
ครับครับเตรียมการแล้วคุณตั้งใส่ได้อยู่ทำไหนแนวผู้ดี
อ โอ้ ใส่ล่ะ
ทั้งขั้วผู้ดีละเอาไปหมด
อืม บ้านใหญ่บ้านกว้างเนาะ โอ้จะเป็นบ้านใหญ่บ้านกว้างบ้านขวางเนาะคุณน่ะ สาม
ตู้เย็น คุณซื้อตู้เย็นทำไมล่ะ
ครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ปลา
มึงได้ปลาขาวนี่จะ นั่น
อ่า
นี่จะสอนให้เห็นไม่เห็นประเดียกไว้
เติ้ลเอานั้นไปหน่อยดิหน่อยยาย
เอาว่าน้อง
แม่สวัสดีครับ
เอาว่าประเดียกครับ
เออประเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับแม่ครับ
เอาเติ้ลแก้วอยู่ไหนเติ้ล
คุณแม่ ได้ยังล่ะแม่
ปลา
เฮ็ดปลาแดกจีปลาแดก
เฮ็ดประเดียกไว้
โอ้ได้ปลาขาว
อะไรว่าตู้เย็นตู้เย็น
เปิดสภา
อันเอากระติกหากระติกมาใส่น้ำแข็งก่อนนะอยู่ใส่เนาะ
ซื้อมาอย่างตู้เย็น ตู้เย็นกับสองตู้แล้ว
อ๋อ ผมมีกระติกใส่น้ำแข็งบ่เนาะ
เอายังกินละน้องมียังกินละ
โอ้ยผมซื้อนั่นมาสำเร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยว
โอ้โหแค่ลูก
แม่น
ห่วงคือๆเด้
กระติกใส่น้ำแข็งมีบ่แม่จ๋า
นี่ตั้งอยู่ทั้งหน้าบ้านอยู่
ข้างหน้าเลยเนาะโอ
ถ้วย
เรียงหา
้ย
ถ้วยจานไหม
หาเอารถสั่นว่าแม่ว่า
เอาเลย
หาเอารถเด้อเด็ดเตือนเด้อ
เอา
อืม
เนี่ยล่างไปลูก
คนรอเฮานี่
ไปยังไปยัง
สาวเซเว่นสาวเซเว่นน้ำหาอยู่เด้อบอกว่ามีดาราจากช่องเจ็ดมา
บ่
อืม
หายัง
เอามาใส่อะไรกินทำอะไรกิน
โอ้ยซื้อมาแล้วไง
หืม
จะยังอิ่มเลย
เนี่ยล่าง
จิ้มด้วย
แก้วแก้วเต้นเอาแก้วมา
แก้วรู้สึกว่าอิโตะคุณได้หรอ
มีความรู้สึกว่าอยู่โต๊ะ มันใส่วะ
นั่งเลยนั่งเลยพักผ่อน
ครับบ้านใหญ่บ้านกว้าง
เอา
อันนี้ ผู้ใดล่ะเนี่ย อ๋อผู้ใดล่ะเนี่ย
เอาไหมมาของโอ้มาจัดการ
อืม
เออเอา
จอนเห็นว่าล่ะจอนเตรียมการ
ครับพ่อเห็นได้อยู่ครับ
อ่ะ
นี่แก้ว
เอาทำน้ำแข็งแล้วลูกคือมาเตรียมออกไป
หาไม่เจอ
แต่มาซื้อไปเด่น หาอย่างน้อย
มามา
ไม่มีแม่เราจึงหาบักม่วงให้อยู่
เค็มปิ๊บงงเลย
อืม
ต้มนาน
แซ่บบ่ล่ะ
เค็มหมก
เค็มห่วย
ต้มเบิดมือเข้ม
สร้างว่าแล้วโอ้ย นั่นเห็นบ่แม่เอาบักม่วง
ม่วงกะมากมากเนา
ไปแล้วไปแล้ว อืม
มากันนั่งกระดก
ถ้างามบกเนี่ยเป็นเพิ่งเป็นปีนี้นะครับ
ไหนล่ะ
มากัน มะง้อ
เอ้าลุง
เพิ่งเป็นปีนี้
เดี๋ยวครับ
เสียมาได้เลยครับวันดีครับ
ห้วยห้วยไม่ได้มองยังหัน หม้ออะไร หม้อเพิ่นต้มแล้ว
มาเลย
แต่ว่าเพิ่นบ่สุก
เก่งเอาไหม
โอ้มันเฮ็ดอีหยังกันนี่
อืมบ่ทันได้เฮ็ดอะไรแค่มันต้มไว้
อืม
ต้มต้มไว้แล้ว แต่ว่าสู้เองมันว่า
จังไดไปกะยองอย่านางบ่ได้วงในมีดฟันมือพุ่นน่ะ
เอาเครื่องปั้นเอาตัวละ
พุ่นน่ะ
เอา
เขาก็เอาพลาสเตอร์ออก ไปฟันกกกกกล้วยฟันเมื่อเจ้าของเรียกว่ามันแทงงัวแทงกล้วย
เอ้ยว่าเจ้าของไข่เนี่ยที่
ของกากากว่าดิ
พัวเขา
เอารถตามไปซื้อ เดินไปนี่กันได้มั้ง
ของกากากว่าว่ายังนี่
ขาว
ใครกิน
ขาวเล็กเออมัน
ขาวของ
สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าสี่
อะไรสี่ศูนย์ห้าสี่
อ๋อซื้อสี่ศูนย์เนาะ
เนี่ยร้านค้าเนี่ย
ผมมานอนเล่นโทรศัพท์ในห้องเนาะ
เบิ่งวิธีเปิดครับ
มันควรไปเบิ่งแล้วมันพอแห้งเลย
เพิ่นเปิดยังไงครับวิธีเปิดเฮ็ดไหนครับ
มันควร
อ๋อแกเล่นบ่ครับบ่มีตอกบ่มีเติกเล่นบ่ครับ
โป้งล่างเลยดิ
บ่บ่ได้ตอกเด้พี่ดัง
นี่แหละของแท้
บ่ตโตโต
คันบ่ดังของแท้
แสดงว่า ของปลอม อืม ถ้าบ๊อกบ๊อกนี่ของปลอม
เลยนะ เป็นไงครับ
เป็นหยังขึ้นไปไว้มาไง
ว้า
ล่ามาได้
คักคือเก่า
ขึ้นมา
ของแท้ของแท้
มาวันเกิดยาย
นี่ล่ะของแท้
สุดยอดเมื่อคืน อยากนอนแล้ว
ไปทางได้ให้
พอจวดก็เป็นอันไหนพวกนี้
เอ้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยเอาพัดจวดมาไม่ได้
ว่าจะถามมัน
นี่มันยังกินอยู่คนกิน
ว่าจะถามยานิว มาหันเลิกว่าได้ไปคนที่น้องแว่ง เขามากินเขาก็ออกมีทุกคนดีเจ้าหัวทุกคน เนี่ยเนี่ยเขาบอกคำปองบอก ผัวไม้มัน เขามาจากเขมรมาสั่นหวาน กิน
ที่เจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้อง เบิดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำได้
เสียงแม่ ภาษายังไหมให้ ภาษายังไหมให้
ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า หาก ให้สายเน้นเพิ่นจงหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจะจรไปใส่ ให้สายเน้นเพิ่นจง ลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มี
อย่าเพี้ยนที่ล่ะ